It tastes good like soul food. Parked up outside in the old school.
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอิดนะฮะในวันนี้มาอยู่กับเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับตามชื่อคลิปเลยนะครับในวันนี้นะครับผมจะมาทำการเล่นหมัดทองนั่นเองนะครับทุกคนหรือว่านวมรีเจนนั่นเองนะครับก่อนที่จะไปเริ่มเล่นกันนะครับผมก็ต้องขอฝากคนละไลค์นะครับคนละแชร์แล้วก็คนละ Subscribe นะครับมันจะเป็นกำลังใจแก่ผมมากเลยนะฮะส่วนในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น part ที่ 3 แล้วนั่นเองนะครับสำหรับคลังแสงจากราศีนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้ดู part แรกและ part ที่2เนี่ยสามารถกดที่มุมขวาบนได้เลยนะฮะโอเคนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้านวมรีเจนเน้นรีจวมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนก็ไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผม ก็เป็น shipment นะครับ แคบๆนะฮะจะได้แบบว่า ต่อยโดนง่าย นะครับผม โอเคสำหรับเจ้าหมัดรีเจนตัวนี้นะครับผมเป็นหมัดรีเจนตัวแรกในเกม Call of Duty Mobile ด้วยนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะรอคอยมันมานานมากเลย นะฮะ ชึบ สุดจัด เอฟเฟกต์อย่างสวยนะครับตอนต่อยนี่มีไฟด้วยนะฮะแบบว่าต่อยเฉยๆอ่ะอุ้ย อย่างมัน แล้วก็ลักษณะของเจ้าตัวนวมนะครับมันจะเป็นแพะนะครับทุกคน ก็จะเป็นเหมือนราศีอะนะแบบราศีแพะมีวะ <laughs> ไม่รู้นะฮะ ก็ใครที่อยากได้ฟรีเนี่ย คือมันวัดเรื่องดวงนะครับคือในทุกๆวันเนี่ยเมื่อเรา login เนี่ยเราจะได้ตั๋วสุ่มมา100นะครับ100ตั๋วเนี่ยเท่ากับการสุ่ม1ครั้งนะครับทุกคนก็ทุกคนสามารถไปลุ้นรับฟรีได้ถ้าดวงคุณดีนะครับ <laughs> ถ้าดวงไม่ดีก็เหมา <laughs> นะครับการันตีการเหมานะครับผมของแต่ละกระบอกของแต่ละอาวุธนะครับในระดับ Legendary ทั้ง6ตัวนี้เนาะ มันจะตกอยู่ที่75ครั้งนะครับผมครั้งละประมาณ 800-900 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดหรืออะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่เหมากันละมั้งเรียบร้อยได้นิวเคลียร์แล้ว ไวจัด แต่ผมยังไม่กดนะครับ เพราะว่ามันแป๊บเดียวเอง สไลด์เข้าไป ไปหนึ่งไปหนึ่งเพื่อนบอกมึงลัดกูทำไมเนี่ย <laughs> เพื่อนบอกกูไม่ไหวกับมึงแล้วนะ <laughs> มึงเอานวมต่อยมันอย่างเดียวเลยกูไม่ได้ฆ่ามันเลย โอเคครับ ก็ ผมได้ทำการโพสต์ไปโพสต์ไปทุยอะไรเนี่ย ผมได้ทำการโพสต์ไปนะครับในชุมชนนะครับก็เป็นในเรื่องของ Call of Duty Mobile EP ที่ 99 ก็คือ EP นี้นั่นเองนะครับว่าจะเอาเป็นปืน Switchblade X9 Legend หรือว่าจะเป็นนวม Legend ดีนะครับโดย การโหวตนะครับอยู่ที่นวม Legend เยอะกว่า Switchblade X9 นั่นเองนะครับแต่ว่า Switchblade X9 เนี่ยผมจะลงในวันนี้เลยตอนประมาณเย็นๆดึกๆหน่อยนะครับผมก็ในวันนี้ก็จะมี2คลิปรวดเลยนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นะครับผม แล้วก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นทางด้านของ RPD กับกอซ่าเลยแบบรวดเดียวเลย นะครับ ประมาณนี้เนาะ บอทล็อกหัวบอทโปร โอเคครับแล้วก็ พอผมทำ6กระบอกครบแล้วเนี่ยผมจะเอาไอ้6คลิปนั้นเนี่ยเอามายำรวมกันมาลงอีกทีเป็นแบบว่ามัดรวมนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอันนี้ผมตัดสินใจแล้วนะตอนแรกนะครับผมกะว่าจะเอามัดรวมไปเลย แต่คิดไปคิดมาแล้วมันน่าจะหนักหน่วงมากกว่านะครับ โอเค ก็ได้ ได้หมดถ้าสดชื่นก็ได้หมดนะครับ โอเคถ้าผมเอาไปเล่นในแรงค์เนี่ยผมบอกเลยว่าศัตรูมีร้อน โดยเฉพาะโหมด Clash เอ้ยไม่ใช่โหมด Clash โหมด Search Destroy ด่าน Clash นะครับไอ้ด่านตึก3ชั้นอะตึก A นะ คือบอกเลยว่า เอาไปเล่นนี่หัวน่าจะอุ่น โอ้ยต่อยไม่โดน เอา ผมเดินวนกับมัน สวยเพื่อน ปึ๊บ แต่ว่านะผมไม่ค่อยเล่น melee นะผมไปเล่นพวกปืนพกซะมากกว่านะครับทุกคน โอ้พูดถึงปืนพกแล้วก็ เอาเป็นว่าผมในเร็วๆนี้นะครับในเร็วๆนี้ <laughs> เร็วๆนี้ผมก็จะทำคลิปแบบว่า จัดอันดับปืนพกนะฮะ แบบว่า จัดอันดับใน เรื่องของอาวุธรอง pistol อะไรประมาณนี้นะซึ่ง spoil เยอะไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มาเร็วๆนี้หรอกนะครับผมวางแผนไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมวางตารางไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค เกลียดบอท <laughs> บอทมันโหดขึ้นมั้ยเนี่ย ใครที่เคยเล่นในซีซั่นแบบว่าแรกๆนะครับ บอทอย่างไกลอ่ะแล้วบอทโดน buff มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันเก่งอ่ะ โอ้ดูดิกูจะตาย <laughs> โหดเกินนะครับ ล็อกหัวกันเลยทีเดียวเชียว สไลด์ ปึ๊บไปอีกหนึ่ง สุดจัด มันมากเลย ชึบโอ้โห โคตรมัน สไลด์เข้าหน้าไป อีกหนึ่ง ตัวเดิมเลยปะเนี่ยเกิดปุ๊บตายปั๊บ แต่ผมว่านะ skin รีเจนตัวนวมอันนี้เนี่ยสวยนะ คือว่าใน skin ต่างๆในจักราสีในคลังแสงอันนี้เนี่ยคือมันจะเป็นออกสีม่วงสีฟ้าอะไรกันไปหมดเลยใช่ไหมแต่มีเพียงแค่นวมอันเดียวเนี่ยเป็นโทนสีส้มๆแดงๆนะครับบอกเลยว่า ร้อนนะครับร้อนระอุนะฮะ ใครสายเดือดนี่ชอบบอกเลย ผมก็ชอบ ชอบมากๆเอาไปใส่คาโม่อื่นๆนี่สวยจัดเลยนะครับ เฮ้ยกดผิด ไปกดช็อคอาร์ซีกูไปกดไฟเฉย ใช้สักหน่อยละกัน โอเคครับ ปึ๊บ ชึบ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เดินกันเป็นวงกลม เข้าตูด บอกเลยว่าลูกศิษย์บัวขาวบัญชาเมฆ เรียบร้อย เพื่อ จบไม่สวยเท่าไหร่ โอเคครับผมก็จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับนวมรีเจนนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับชอบกันหรือเปล่านะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย